ถ้าเข้าทุกงวด รวยตายแหละ ถ้าอย่างนั้นตัดแบบนี้แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แล้วก็แปดห้า
แล้วก็แปดห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สามหาง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
แล้วแล้วกุมารบอกว่าไงต่อ
ไหนเขาไม่ได้บุตรเขาไม่ได้บอกอะไรนะเขาบอกบอกว่าแม่สองสี่เป็นแปดนะเขา
นั่งอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหมท่านมาบอก
เขาก็ ยายเข้าห้องพระ
เอออย่างนี้นี่ใช่ไหม
เออ อย่างนี้
ครับ แล้วอ่าท่านท่านกุมารบอกว่าอะไร
มาถึง
ถ้าพวกผมมาให้ให้พาขึ้นมานี้
อืม เออ
เพื่อ
เขามาขอเอาเอง
ขอเอาเอง
อืม แต่เขาจะสิงร่างยายไง
อ๋อครับ
เพื่อ
ก็เลยมาแล้วท่านก็ให้ตัวนี้เนาะ
จ้า
เออนะครับ
สี่เป็นแปดมันหมายความว่าอะไรยายไม่รู้เด้อแม่ไม่รู้เด้อครูบาผมมา
เพิ่นบอกยังไงนะยาย
เขาบอกให้สองสี่เป็นแปดนะแม่
สองสี่เป็นแปดนะแม่เอา
ก็ต้องสูตรคูณอ่ะสองสี่ก็เป็นแปด
สองสี่เป็นแปด เหมือนท่องสุคูณเลย สองสี่เป็นแปดนะแม่ อืม
ไม่รู้ไหม เอาแปดเป็นตัวตั้งแม่ เอาแปดเป็นตัวตั้ง แปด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  เอาแปดเป็นหลัก หลักหน่วยหรือหลักร้อยก็แล้วแต่ หลักร้อยเนาะ
ไม่ไปแล้ว
เอาแปดตั้งแม่เอาแปดตั้งแล้วก็ แม่ก็ทำไปเลยหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ไปเลย ลากไปเลยแม่ ถึงไปเจ็ดพอพร้อมไหมแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า
มันเยอะตัวแท้ท่านกุมาร
ถ้าอย่างนั้นตัดแบบนี้แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แล้วก็แปดห้า
แล้วก็แปดห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามหาง
สามหางสามหางจบ เขียนเลย
เขียนเลย
เขียนเขียนเขียนไม่ต้องเอาหรอกสามตัว ไม่มันไม่เคยเข้า
แปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด
แปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด
ครับ
ข้ามไป แล้วแล้วสองสี่นะสองสี่ก็ทำสองสี่บางทีมันเข้าล่างนะสองที
สองสี่เข้าล่างหมดท่านกุมาร
เออล่างสองสี่ล่าง
มั่นใจนะครับ
มั่นใจ ล่างแน่นอน ล่างแน่นอน
ล่างแน่นอน
สงสัยไปเข้าอะไร ไปออกนู่น ไปออกไกลหวยสัญจร
อืม
สองสี่สองสี่สี่สองกลับด้วยนะ
ครับ
กลับด้วยนะ แล้วไอ้สามหางเนี่ย บน บนนะข้างบนนะแปดนะแปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด
บนนี่แปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด
ใช่
อื อ๋อ
ยังทีหลังอย่างโง่นะทีหลังอย่างโง่นะ
โอ้
โง่ไม่ได้ โง่ไม่ได้
ไม่ได้โง่ครับ ก็ซื้อ
ไม่ได้โง่
ซื้อตามท่านกุมารบอกมันไม่ถูกอ่ะ
แล้วทำไมไม่ให้ถูกล่ะกุมารทำไมไม่บอกให้ถูก ก็หนูไปเอาวันพุธหนูไม่ได้ไปวันพฤหัสก็แม่เตรียมของให้หนูหนูก็ไปเลย
ไม่ได้เลย
ถ้าไปวันพฤหัสมันจะเข้า อันนี้อะไรแม่แต่เตรียมของให้หนูหนูก็ไปเลยโค้งสุดท้ายมาอีกนะ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวหนูจะไปหาให้เองอีก มันจะเข้ากันไหมโค้งสุดท้ายเดี๋ยววันพฤหัสหนูจะไป ไปคืนหนึ่งกลับมาเป๊ะๆเลย แน่นอน
พร้อมครับผม
พร้อมครับพร้อม
พร้อม เดี๋ยววันพฤหัสหนูจะไป ไปคืนหนึ่งตอนเช้ากลับมา อืม ไปดูว่ามันจะเอาตัวไหนออกที่ไอ้หวยไอ้อะไรน่ะ
หวยสัญจรบ่ท่านกุมาร
หวยสัญจรเออ ไปเอา ไปดูที่มันจะเอาตัวไหนออก
อืม
มันเยอะนะ
ครับ
มันหวยมันเยอะว่าจะจับตัวไหนมันจะเข้า จับตัวไหนมันจะเข้า จับตัวไหนมันไม่เข้า ถ้าจับไม่ถูกมันก็ไม่เข้า ถ้าจับถูกมันก็เข้าเหมือนกับงวดก่อน หนูให้หนึ่งสี่ดันไปออกสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าสี่เอ้ามันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปแล้ว มันเอาห้ามาไว้ทำไมทำไมไม่เอาสี่ไว้ข้างข้างหลัง เอาห้าไว้ข้าง
อะไรนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แล้วก็แปดห้า
แปดห้า
แล้วก็แปดเจ็ดสุดท้าย
แปดเจ็ด
สุดท้ายแปดเจ็ดแม่นแม่นนะเอาเลย
ครับ
แน่นอนแปดเจ็ดแน่นอน ตัวสุดท้ายแปดเจ็ด
ไม่มีสามตัวเนาะ
ไม่มี ไม่อยากให้หรอกสามตัวมันไม่เข้า
ครับ
มันถ้าซื้อแล้วมันไม่เข้า FC เขาจะด่าเขาว่าให้หวยไม่แม่นอีกลำบากนะไม่ใช่ไม่ลำบากนะ
อืม คนให้นี่ลำบากใจเนาะท่าน
ทำไงได้ล่ะ มันมีหลุดมีเข้า มันมีหลุดมีเข้า มันถ้าเข้าทุกงวด รวยตายแหละจริงไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริง หนูเนี่ยผ่านมาเยอะแล้ว เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็เข้าอยู่นี่แหละ
อากุมารบอก FC ครั้งหนึ่งหน่อยครับเลขอะไร
บอกยังไง
เลขอะไรเนาะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดห้า
แปดห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เอาเลย
ซื้อเลย
แล้วเลขล่างนะท่านกุมาร
ซื้อ สล่างสองสี่
สองสี่
ล่างสองสี่
สองสี่นะสองสี่แล้วก็คือตัดขึ้นตัดกลับด้วย
กลับตัวด้วย
ครับ
กลับตัวด้วยอย่าเอาตรง กลับไปกลับมา
อยากได้ตรงๆนะท่านกุมาร
ถ้า
ขอตรงๆ
งวดงวดก่อนก่อนก็เป๊ะ
อื
งวดนี้
ม
มันไปคนละอย่าง ถ้าห้าไม่มามันก็ถูก
อืม
แต่ดันห้ามันเข้ามาเสือกมาทำไมไม่รู้
อ่า
โอ้เสียดาย
อ่าขอตรงๆเด้อกุมารเด้องวดนี้
อ้าวตัวตรงมันคือแปดเจ็ดนะแปดเจ็ดนะแปดเจ็ด
อ๋อเน้นที่แปดเจ็ดบอกท่าน
เน้นแปด
เน้น
กุมาร
เจ็ด
ที่แปดเจ็ด
อื
เน้นที่แปดเจ็ด
อ๋อ
ม
แปดห้าตัวรองแปดห้าตัวรองนะกับแปดกับแปดหนึ่ง
ครับ แปดห้าตัวรอง
แปดหนึ่งด้วย
แปดหนึ่งกับแปดห้าในตัวรองเนาะ
ตัวรองแปดเจ็ดตัวกัน ตัวแน่นอน
แปดเจ็ดในตัวกัน
ตัวแน่นอนตัวจะได้เงินได้ทอง
ตัวแน่นอนแปดเจ็ดอ๋อ
ตัวจะได้ตังค์
อืม อ๋อวันนี้จะได้ตังค์
ตัวนั้น ได้ตังค์แน่นอน
ตัวไหนจะได้ตังกุมาร
แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด
แปดเจ็ดนี่ได้ตังค์
แปดเจ็ดได้ตังค์
ว้าย
อืม
แปดไอ้ตัวรองสองตัวนี้ ถ้าถ้าบางทีมันก็เข้าตัวรองเนาะใครจะไปรู้ล่ะ
ครับ
อืม
ก็มันเอาไอ้เป็นอะไรน่ะไอ้ตัวกลมๆไปหมุนน่ะ
ครับ
ครับ
หมุนไปหมุนมามันรู้ตัวไหนมันจะออก ใครจะไปรู้ล่ะ
ก็นั่นแหละถึงได้มาขอกับท่านกุมารมีหูทิพย์ตาเอ่อตาทิพย์อ่ะ
อื ม
อืม
เดี๋ยว จะไปไอ้อะไรนะสัญจรนู่น ถ้าไปไปไปหาสัญจรมันไปไกลนะสองวันถึงจะได้กลับ
อ๋อ
อืม
มันไกลนะ
มันไกลเหรอ
ไกลสิ
อืม
ต่อไปสองวันจะได้กลับ
โอ้ไปไกลก็แป๊บเดียว
แล้วมันจะออก มันเหลือกี่วันมันจะออกล่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
สอง
อืมโอ้ยี่สองมันหลายวันอยู่
ครับ หลายวันอยู่ครับท่านกุมาร
สองวันไปสองวันเนาะ
โอ้ไปท่านกุมารไปเหาะไปเลย ไปวันเดียวก็ถึง
ไปวันเดียวก็ถึงกลับมา
อ่า
กลับมาพอดีวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์
วันศุกร์
อืม
วันศุกร์จะให้พวกผมมาอีกบอกกุมาร
มามามา ถ้าไม่มาก็แล้วแต่
อืม ถ้าไม่มาก็แล้วแต่
อันนี้
จะมาเอาแล้ว
อันนี้ไม่ได้บังคับ
จะมาเอาตอนกุมารกลับมาเด้อ
แล้วแต่ในความสมัครใจ
ตอนกุมารกลับมาจากกองฉลากได้จะมาเอา
อืม มา
จะมา
อืม
มาเลย
ขอ
เอามา FC มาพร้อมกันเยอะๆเลย
ครับ
อ๋อโอ้
เอารวดเดียวจบ รวดเดียวจบเลยนะ
เอารวดเดียวจบเลย
อืมให้บอกให้เขามาเยอะ
ขอให้ FC มาเยอะ ๆ เลย
ๆ มาเยอะๆ
อื ม
อืม
ตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันนะตัวที่ให้ไว้อะ
อืม
ครับ
แปดเจ็ดน่ะ
แปด
ครับ
เดี๋ยวไปดูไอ้ที่นู้นมันจะเอาตัวไหนออก
เจ็ด
อ๋อจะไป
อืม
ไป
ดูก่อน จะไปดูกองฉลากก่อน
จะไปดูกองฉลากก่อนมันจะเอาตัวไหนออก
ครับ
อืม สัญจรจังหวัดอะไรน่ะ จังหวัดน่านจังหวัดอะไรน่ะ
ไม่กำแพงเพชรหรืออะไรนี่แหละ
กำแพงเพชรมาอะไรไม่รู้แหละ
อ่า
ขอแต่ให้ ให้ได้ไปไปทั่วแหละ
ครับ
อืม
เอาให้มันชัวร์ๆนะท่านกุมาร
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว แน่นอนแหละ
อืม
แน่นอนจริงๆ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ
หนู
ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ